สวัสดีครับ พวกผมนักเรียนโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้า วันนี้จะมาอ่านบทอาขยานค่านิยม สิบสอง ประการครับ กับผมนายกชาพลกมลรัตน์ครับ สอง นายกรวิทย์ทางลังกาครับ สาม นางสาวกาญจนาพงษ์วิเศษ สี่ นางสาวสาวิตรีศรีไตรภพ ห้า นางสาวสิริวิภาสิริชาติ หก นางสาวจุฑารัตน์บุญหมั่น
หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ เอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม